อ่าโอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกมสก้ากันต่อนะครับ ปั้นไอดีใหม่เซิร์ฟเก้าสองสี่นะฮะก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมได้ผ่านส่วนของเพลิปสก้านะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็ส่วนนั้นใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยให้หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปวิดีโอต่างก็สามารถกดช่องนั้นกันนะครับผม อ่ะโอเคมาลุยกันเลยนะครับ อ่ะเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ทำ master ไหม <laughs> จะได้ทำ master หรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันที่เคลียร์ของไปหนึ่งสติกเกอร์ผมครบแล้วนะครับ แล้วก็พลังเนี่ยผมก็สองล้านแล้วนะฮะ เอ้ยไม่ใช่สองล้านดิ สองล้านเก้าไม่ผิด พลังผมก็สองล้านเก้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ตกปลานะครับ เดี๋ยวตกปลาแป๊บนึง เพราะผมจะแต้มแลกแต้มคาร์ลอสแป๊บนึงนะครับ ขออภัยแป๊บนึง ผมกำลังจะหาบัตรจับระดับสูงที่เป็นขั้นเทพอยู่นะฮะ มันรู้สึกก็จะแลก เดี๋ยวแลกของก่อน โอ้ยแต้มคาร์ลอสแม่งไม่ถึงว่ะ ต้องตกปลาเขียวใช่ไหม ตกปลาเขียว โอ้เซ็งมากเลยฮะ ต้องได้ปลาเขียวอีกหนึ่งชิ้นใช่ไหม ถึงจะแลกได้ โอ้ยลุงนี้ตกสะสมไว้ตั้งนานดีกว่า เนี่ยแต้มคาร์ลอสโถเอ้ยเสียดาย แลกได้แค่หนึ่งเองอะ นะก็แต้มคาร์ลอสหนึ่งอัน เพชร โอ้โห ได้เป็นเพชรมา เออ ผมจะเอาเพชรทำไมวะ ผมต้องเอาบัตรไอ้นั่นดิ ตีบวกระดับสูงเลยวะ อ่ะ งั้นก็เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกัน อ่า ขนส่งก็มีแค่เพชรเนาะที่เราจะได้รับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษ บ้านลงบ้านเลี้ยง อ่ะ ถือว่าปกติดีนะครับ ก็รับของรางวัลไปก่อน ขนส่งหนึ่งครั้ง ขนส่งหนึ่งสองสาม โอเค ออกเดินป่า อ่ะ เดี๋ยว อัปเกรดกันแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค เพชรนี่จะ เก้าพัน แล้วนะครับ เศษชิป ก็ได้มาแค่ห้า ก็ไม่ได้เยอะครับ ได้นิดเดียว อ๋อ ใช่ เราโปเกมอนไปฝากไว้ในกิลด์อยู่นะเมื่อวาน แล้วก็เช่าโปเกมอน อ๋อ ต้องรอก่อนเนาะ อีกสิบ โอ้โห อ่ะ โอเค ก็นะครับ เข้าไปที่โปเกมอนก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ อืม ได้หน่อยเดียวเอง โอ้โห ยังขาดอีกเยอะมากเลยอ่ะ อีกตั้งหมื่นกว่านะ จะไปหาตัวไหนมาใส่วะเนี่ย เยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่ก็ใช้เยอะมากนะครับ อัดเข้าไปก่อน อื้อหือ ใช้เยอะ ใช้เยอะ กิจคูณสองไม่มีด้วยประเด็น พอไม่มีกิจคูณสองก็จะได้อย่างยากลำบากนะฮะ โอ้โห ไม่กระดิกเลยนะครับ ผมว่ายากก็แหละในการที่จะทำให้มันเปลี่ยน master วันนี้ คือผมอยากเปลี่ยน master วันนี้มากเลย อาจจะต้องรอนะครับ ช่วงเวลาก่อน ไม่เป็นไร ระหว่างนี้ก็ทำ quest ทำอะไรรอไปก่อนได้ ไม่เป็นไรครับ ทำ quest รอไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไร เนี่ยของครบแล้วนะครับ ขาดแค่นี้นะฮะ ขาดแค่นี้ เดี๋ยวขอดูดิ มันไม่มีกิจอะไรเลยที่จะ peak ๆเลยว่าไม่มีเนาะ กิจปฏิหารก็ไม่มีมั้ง มีแค่ละ มีแค่นี้ อ่ะก็ไปสู้เอานะครับ สู้เก็บแต้มก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เหลือทองอยู่ห้าล้านเอง ต้องหาได้สิบล้านอ่ะ เอาไปปลดไอ้ดาวปรารถนาแท่นที่สี่นะครับ อ่ะ จัดไปครับ ปึ๊บ โอเค ชนะได้อยู่สบายๆ ปึ๊บ โอเค นี่เวลโอครับ ชนะไปนะครับเกมแรก เก็บชัยชนะไป ก็ยังมีพลังกายที่เราจะได้รับอีกนะครับ ก็คือช่วงเที่ยงนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าเนาะ เนี่ยช่วงเที่ยง หกโมงเย็น สามทุ่มนะฮะ ก็จะได้อีก สามร้อย พลังกายเนาะ แล้วก็ไปซื้อในกิจอะไรวะ ฟื้นฟูทรัพยากรอีก แต่ว่ามันฟื้นฟูได้แค่ร้อยเดียว เพราะผมมีสต็อกแค่หนึ่งร้อย โอ้ สี่ร้อย พลังกายก็ไม่น่าพอนะ อือหือ เจอตัวเก่งครับ เสียดายอ่ะ อยากเปลี่ยน master วันนี้นะครับ แต่ต้องใช้วิธีเอาโปเกมอนมาสุมหัวกัน <laughs> แต่ต้องใช้วิธีเอาโปเกมอนมาบวกแทนแล้วล่ะ แต่มันเสียเวลาไงมันช้า อ่ะไป แล้วก็แต้มคาร์ลอสอีกสี่ครั้งอ่ะมันก็แลกได้ แต่อาจจะไม่ได้ไล่ล่าขนาดนั้น เดี๋ยวดูก่อน ถ้ามันทำได้ก็จะทำ ต้องตกปลาสีเขียวตั้งสี่สิบตัว ก็มีโอกาสนะครับ สี่สิบตัวแลกแต้มคาร์ลอสได้สี่แต้ม เอามาลุ้นเปิดเอาเผื่อได้บัตรจับขั้นสูง ไม่ใช่บัตรจับเลย บัตรตีบวกขั้นสูง มันจะได้มากกว่าบัตรทั่วไป ยี่สิบ เท่าเลยนะ อ่ะ จะเจอไหมเนี่ย มันไม่ค่อยจะเจอศัตรูอะ จับคู่ยาก อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราเคลียร์ เคลียร์ในส่วนของนั่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยวนกลับมาเล่น มันเล่นถึงบ่ายสองนู่นน่ะ สบายสบาย เล่นข้ามเซิร์ฟก่อนดีกว่า อ่ะ เผื่อเราได้บัตรแถวๆนี้ <laughs> ความหวังลมๆแล้งๆของเรา อ่ะ จัดไปครับ บัตรระดับสูง ยี่สิบ เท่าเลยนะ ถือว่าเยอะ เวลามันบวกให้เราเนาะ ต้องเลเวลเจ็ดสิบห้าหนูถึงจะไปฟาร์มได้ เซ็งมากเลย เราเพิ่งจะเจ็ดสิบสองเอง อีกสามเวลเลยนะ แล้วสามเวลแบบนี้ผมก็ยี่สิบห้าแทนแล้วล่ะ ไอ้ยี่สิบห้าก่อนแล้ว ไป ลุย เรียบร้อย นิดหน่อย นะ ดีมากครับ ฟึบ เรียบร้อย อื้อหือ ได้บัตร เอ้ย ได้ถุง ถุงทองมา จัดไป ฟึบ เรียบร้อย มาครับ ลุย อ่า เรียบร้อย ตรงนี้ ดี ตรงนี้ โอ้โห นิ่งๆเลยวะ ก็เรียกว่าเหมือนจับวางอ่ะ <laughs> โอ้โห สลบสลายไปตามกัน โอ้โหดิ ลงทุกตัว เรียบร้อย ผ่านไปแบบง่ายๆนะฮะ เอาละครับ อีกด่านหนึ่ง อันนี้จะเป็นด่านที่มียูโนวากับโฮโอเนาะ เดี๋ยวดู damage ก็รู้ครับว่ารอดไหม เฮ้ย ทำไมคาบิคอนพลังลดครึ่งหนึ่งวะ อ่ะ ลองดูนะว่าจะทำ damage ได้ไหม แต่ว่ารู้สึกว่ารอนานมาก อ่ะ มาครับ ลองดู damage แรกสัมผัสแรกรู้เลย ว่ารอดไม่รอด เก้าด่านเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย นะ เรียบร้อยตามสเต็ปครับ ไม่รอด ตีเบาเกิน ไปไม่ถึงฝั่งฝัน นะไปเล่นกิจช่วยเหลือกันก่อนนะครับ จะเอากล่องก่อน อ้าว ไม่กดอะครับท่าน ตรงกลางอะ เออกดเลย ไป ลุย เท่าที่ลุยได้ อ่ะ ไป โอ้ ดีมาก อืม ดี อ่า แจ่มๆเลย อ่ะ โอเค เรียบร้อย อันนี้มันก็จะเหมือนที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะครับ แต่รอบนี้มันจะได้เป็นกล่องมานะครับ สำคัญนะครับ เราเคยเน้นย้ำเสมอว่าให้มาลงไว้ อ่ะ โอเค ได้กล่องด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลงคร่าวๆ กลับมาเล่นใหม่นะครับ อันนี้แม่งบางทีก็เข้าไป หาทีมเล่นลำบากนะฮะ เดี๋ยวเคลียร์ส่วนตัวให้จบก่อน อ่ะ ดีนะครับ ความดี โอเค ไป ดีมากครับตรงนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ลุยต่อเลย ยังไงวะเนี่ย อ่ะ ลองดู สู้เถอะ สู้เอาไอ้นี่เฉย เอา quest เฉย รู้สึกว่าเหรียญแฟลตผมจะพอที่จะแลกโปเกมอนได้อีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนอะ คิดไม่ออก เดี๋ยวดูก่อน โอเค แพ้เลย แพ้เฉยเลย พลังหนึ่งล้าน ชนะสองล้านเรา อ่ะ ไป อันนี้ก็แพ้เหมือนกัน อ๋อ ชนะ ล้านเจ็ดนะฮะ โอ้เจอทีมสายฟ้านะ แพ้เลย อ่ะ คร่าวๆ อันนี้เล่นนะ อยู่ที่ความขยันนะครับ เล่นเยอะได้แต้มเยอะนะ เล่นน้อยก็ได้แต้มน้อย เสาท้องฟ้านี่ก็ชิวๆเลยนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกไง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อันนี้ยังอยู่เหรอ เฮ้ย เจ๋งว่ะ สิบเจ็ดครั้งแล้วอะ ยังไม่หลุดอะ เฮ้ย นี่ ตอนนี้ก็เหมือนกัน สิบเจ็ดครั้งไม่หลุด โอ้ แม่งดูดีเลยอะ บอกแค่นี้เลย อ่ะ ไปลุย วันนี้ก็ต้องสะสมพลังกายเอาไปกวาดล้างหา บัตรตีบวกเอาแล้วกันนะครับ ไม่มีขายไม่มีแลกด้วย บอกแค่นี้เลย เสียดายมาก ถ้ามีนะจบเลย บวก ยี่สิบห้า แรกมันไม่ได้ง่ายนะครับ มันใช้ทรัพยากรเยอะไปหมดนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องทำให้ได้ ไม่รู้ว่าวันนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนให้ได้ ประเด็นคืออะไรวะไม่มีร้านค้าซื้อพลังกายด้วย เผลออาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำ ต้องใช้วิธีเอาโปเกมอนมาบวกๆกันไปจับโปเกมอนมาก็ย่อยๆๆแล้วก็บวกๆได้แค่นั้นแหละเต็มที่ <laughs> แล้วคิดดูกว่าจะครบ สามหมื่น โอ้โห แต่ผมก็จะ ตะบี้ตะบันให้ได้แล้วกันเดี๋ยวดูก่อน เอาให้ได้ อ่ะจัดไปครับ มาจัดมา จัดไปอย่าให้เสีย แบรี่อยู่แล้วอันนี้ยังไม่อยู่เหล็กสามตัว ไปไปไปลุย หล่อฮิวนะอันนี้ชื่อหล่อฮิวนะ จัดไปเรียบร้อยรอดไหมหัวรอดอยู่นะ อ่ะโอเคคร่าวๆนะครับครบละ ปึ้งรับไปเลย การแข่งโลกอันนี้ auto ได้เลยเมื่อคืนผม auto ไปละ ชนะด้วย เพิ่งเห็นว่ามี auto ได้นะเมื่อวาน <laughs> ไม่รู้ว่ามาแต่ตอนไหน หรือมันปลดตอนเจ็ดสิบสองหรือเปล่าตอนเจ็ดสิบเอ็ดผมไม่ได้สังเกตไง เราเข้ามาแล้วก็กดสู้เองหนึ่งครั้งแล้วก็ออกไงเพื่อเอา quest เฉย เมื่อวานเข้ามาเอ้าเฮ้ยมีปุ่ม auto แล้วนี่หว่า ก็เลยปล่อยไม่ได้ auto แม่งไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาเรานะครับ เอาต่อเลยครับรออะไร สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปดนาที ไปเลยลุย สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปดนาที อ่าดีมากครับ จัดไป อ่าโอเค เคนห้าสิบห้านะครับชื่อเขานะ ไปครับผม ไปไปไปลุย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  จัดไปจัดไป ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ทำเต็มที่ ติดอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าวันนี้พลังกายไม่พอก็ต้องรอพรุ่งนี้ เราต้องอย่าไปฝืนมากเอาเท่าไหร่เท่านั้นนะครับเราเลือกไม่ได้ เราไม่สามารถซื้อพลังกายได้นะครับเราซื้อได้แค่หนึ่งครั้งเราซื้อแล้วด้วย แล้วเหลือโห ยี่สิบสี่ครึ่งอ่ะอีกตั้งครึ่งนึงอ่ะ ตั้งหมื่นห้าเนี่ย มันใช้เยอะมากนะครับ อี เอ็กซ์ พี อาจจะหมดปัญญาในการหา นะสุดท้ายเลย Shadow Tap Shadow Top นะ Shop วัน อ่ะเอาชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่าดี เปิดเลยครับ กล่องแรกม่วง กล่องสองม่วง กล่องสามอ่ะ กล่องสี่ เฮ้ย ได้สีทองมา โอ้โห แจ่ม นานๆจะได้ทีนะครับ ขอสักเถอะ ขอสักหน่อย <laughs> ขอสักหน่อย นานๆจะได้ทีนะฮะ จัดไปเลยตรงนี้สบายๆ อ่ะโอเคเรียบร้อย จะร้อยห้าสิบแล้วแป๊บเดียว เล่นแป๊บเดียวเองอะ <laughs> เล่นอยู่ประมาณสิบห้านาที นะครับ แต้มจะเต็มละ นี่แหละ อย่างที่ผมบอกคือถ้าคนมีเวลาน้อยเนี่ย ก็ใช้เวลาสักสิบถึงสิบห้านาทีในการเข้ามาเล่นเก็บของสักหน่อยนึงนะฮะ อย่างน้อยโอเคสิ้นเดือนคุณไปอัพพลังก็มีพลังขึ้นก็เกือบล้านได้ ไม่ต้องมานั่งเล่นทั้งวี่วันก็ได้นะครับ เล่นแค่สิบถึงสิบห้านาทีก็จบละ เล่นตรงจุดที่มันสำคัญสำคัญก็พอนะฮะ เออ ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ คนที่มีเวลาน้อยนะ โอเค อันนี้ห้า มาถึงก็เจอชะตาศัตรูเลยล่ะ <laughs> สมชาย ชื่อเขานะ โอ้โห full team ไฟนี่สุดยอดเลยนะ อิจฉาคนที่ full team มากเลยอะ เราแม่งไม่มี แล้วแม่งก็ไม่ได้ด้วยประเด็นนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ อันนี้ก็ automatic ได้เลยนะครับ จัดไปฮะ เจอยูโนนี่ หลับก่อนใครเพื่อน อ่ะ สู้ไม่ได้แล้วนะครับ รีบ auto ให้แพ้เถอะครับ เสียเวลา หนึ่งหกห้า อันนี้ก็จะเป็น tower โอเค ทำได้ดีมาก รับของเรียบร้อยนะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก เดี๋ยวก็เคลียร์ตรงนี้ให้จบก็พอนะครับ เข้าไปด้านในเนี่ยก็จะมี บัตรให้เราฟาร์มอีกนะฮะ ถึง สามสิบ โอ้โห ขึ้นน้อยมากๆนะฮะ ต้องจับบวกให้หมดแล้วเนี่ย สมมตินะ สมมติ บวกแม่หมดเลย นี่ขนาดบวกไม่หมดนะครับ เดี๋ยวยังได้แค่นี้เลยนะครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะครบ ยี่สิบห้าวะ ใช่ไหม อ่ะ อัปเกรดพลังกันก่อนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเข้ามาเล่นได้ในระดับหนึ่ง เคลียร์ได้อยู่ หกล้านกว่า พอได้พอไหว ที่ถูกเวลา เจ็ดล้านละ เจ็ดล้านก็โอเคนะครับ ไม่ได้น้อยเกินไปแล้วก็ไม่ได้มากเกินไป ก็คงต้องอาจจะใช้วิธีการ จับโปเกมอนแล้วกันเนาะ แล้วก็ไปบวก จับไปให้ได้มากที่สุดนะครับ มีอยู่สามร้อยกว่าใบ เอาไปใช้ตีบวกให้หมดเลยนะฮะ ก็ต้องใช้วิธีนี้เท่านั้น เพราะว่าพลังกายไม่สามารถเพียงพอที่จะไปใช้ได้นะครับ ก็จับยัดไปเลย น่าทำอยู่ทั้งวันนะดูทรงแล้วนะกว่าจะครบเนี่ย โอ้โหกว่าจะบวกครบ เมื่อไหร่ก่อน นะเมื่อไหร่จะครบก่อน โอ้โหเมื่อไหร่จะครบวะเนี่ย อื้อหือ กว่าจะครบครับ อ่ะแต่ก็มีโอกาสที่จะครบอยู่นะ เพราะว่ามันก็มันก็ขึ้นเรื่อยๆครับ เนาะก็ขึ้นเรื่อยๆ อ่ะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆผมว่า ก็ได้นะ มีโอกาสอยู่นะครับตรงนี้ ก็ทำไป เพิ่งใช้กับด่านธรรมดานะครับ อย่าใช้กับด่านเทพนะ เปลืองบัตร ก็ใช้ไปก่อน จับไปก่อนไม่เป็นไร ช่างมัน ใช้วิธีนี้แหละนะครับ อ่ะ แล้วก็มาดูผลตอนที่ บวกยี่สิบห้ากันนะครับ อ่ะ เราก็จับมาเหลือ แปดสิบแปด ใบนะ จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะเต็มแล้วด้วยครับ เอาละครับ เอาละครับ มาสเตอร์ตัวแรกของเราใกล้แล้วนะฮะ เฮ้อๆ พอวะ น่าจะพออยู่มั้ง เฮ้ย ได้อยู่ สู้ๆ น่าจะได้อีกสักรอบหนึ่ง เอาละครับ นิดเดียวเท่านั้น จัดไป นิดเดียวเท่านั้น อีกนิดนึง โอ้โห อีกประมาณ สี่ร้อย อื้อหือ เอาครับ เอามีพลังกายเพิ่มมา แต่เราจะไม่ใช้ครับ จะเก็บไว้ผ่านด่านละ เราจะไปจับอีกหนึ่งครั้ง ก็คือจบแล้วนะรอบนี้ ยังไงก็ได้ครับ ยังไงก็ผ่านครับ จัดไปเลยครับ โชคดีว่าหนึ่งใบมันได้มีโอกาสได้เพิ่มถึงสามตัวไง เราก็จัดเลยครับ ไม่สนใจได้ไข่มาด้วยนะ เดี๋ยวไข่ค่อยไปเคลียร์ตอนเลเวลแปดสิบนะฮะ อ่ะ ครบแล้วนะครับ ได้เปลี่ยนร่างนะครับ โอ้โห ลุงนี้ใช้วิธีนี้แต่เมื่อคืนดีกว่า ได้เปลี่ยนร่างก็แต่เมื่อคืนละ เรียบร้อยครับ ปึ้ง อ้าว ยังไม่เปลี่ยน โอ้โห ไข่สิบ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยครับ อ่านให้หมดอะ มีเยอะ เย้ ยี่สิบห้าแล้ว โอเคครับ ได้เพิ่มมาอีก หกพัน อ่ะ ไปเงื่อนไข มาสเตอร์ครับ เปลี่ยนร่างได้แล้ว โอ้โห นี่ มีบวกยี่สิบห้า หนึ่งตัวนะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันมีความสำเร็จเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน ช่างสะสม โอเค อ่ะ ก็ไปทำ master กันเลยนะครับ ก็วิธีทำ master ก็ไม่ได้ยากครับ นี่ครับ มันจะมีคำว่า master เลื่อนขั้น นี่ครับ มาเลยครับ เปลี่ยนร่างเลย นี่ เงื่อนไขก็คือ เลเวล เจ็ดสิบ นะฮะ เรา เจ็ดสิบสอง ก็คือผ่านเนาะ ค่าความสำเร็จ เจ็ดสิบ เรา เจ็ดสิบสอง เราผ่าน เป็นแฟลตเรียบร้อย แล้วก็นี่ครับ เลเวลรวมถึง ยี่สิบห้า นะ แล้วก็นี่เลยสติกเกอร์ครบถ้วนตั้งแต่เมื่อวานเนาะ แล้วก็นี่ครับ เพชรอีก แปดร้อย จัดไปเลยครับ โปเกมอนมาสเตอร์ ตัวแรกสายฟรี วี พี ศูนย์ ไม่ใช่เทพครับ คือริซาดอนนั่นเอง มาแล้วครับ โอ้โห เอาจนได้ครับ เอาจนได้นะฮะ โอ้ย แม่สุดๆจริงๆนะฮะ อู้สุดยอด ได้มาละ เอามาจนได้ <laughs> อ่ะ โอเค นี่ เอาแม่งเดินตาม เดินตามหลังด้วย โอ้ พลังลดลงวะ <laughs> ทำไมพลังมันลดลงวะ โอ้โห โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ประมาณนี้ พลังก็นี่แหละ พลังเท่าเดิมไม่ได้ต่างมากนะครับ นี่ ใช้เพชรไปเรียบร้อย อ่ะ ก็นี่ครับ อืม อย่างแจ่มเลยอ่ะ เอามาลองเล่นผ่านด่านสักด่านดิ เท่ๆนะครับ อ่ะ ในที่สุดก็เป็น master แหละนะครับ ก็เดี๋ยวไล่เล่นพันธไมตรีกับ อ่า ข้ามเซิร์ฟกันต่อ นี่ครับ master แล้วคุณจะเห็นถึงความแตกต่าง มาเล่นได้ง่ายขึ้นครับ เพราะเขามี stack เผาไหม้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับการเล่น อ่ะ มีโปเกมอน ถือว่านี้เป็นโปเกมอนใหม่แล้วกันนะฮะ แม่งได้เกิดใหม่แล้ว อิซาดอน เมกาเอ็กซ์มาสเตอร์ครับ เมกาตัวแรกครับ ผมได้มาละ เรียบร้อยครับ นี่แหละ สมบูรณ์เดี๋ยวได้อีกตัวนึงนะ แจ่มเลยอะ เล่นกับลิงไฟก็เท่นะ อ่ะ โอเค ก็คร่าวๆนะ ให้ดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผม ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมก็เหลือเล่นข้ามเซิร์ฟให้จบเนาะ แล้วก็ไปเล่นบารมีตีเก็บแต้มต่อนะฮะ ตรงนี้ก็มีโอกาสเล่นอีกแปดรอบนะครับผม อ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็เริ่มชอบคลิปนี้ครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วพบกันใหม่